เจอกันแล้วใช่ไหมอันนี้ โอเคสวัสดีค่ะ เราต้องพูดอะไรไหมอะมึง หรือว่า มันจะมีเสียงของคลิปไหม ว่าต้องเพิ่มเสียงของคลิปด้วยเหรอ
ไม่คลิปมันมีเสียงของมันอยู่แล้วมึง
มันจะมันจะดังใช่ไหมมึงข้างล่างจะไปลองแชร์ให้ดูไหมอะ
แชร์ได้ยังมั้ย
ดูไปแล้วจ้าผมไม่อธิบายแล้วนะเกียร์
อันนี้ถ้าสมมติสกินเอาเข้าตรงนี้ได้ใช่ไหม
คนมีตาเป็น มาแล้วจ้ะ
สักครู่นะจ๊ะ
ตามนั้นจะมีตา ผมว่าจะ อธิบาย เอางั้นจบแค่นี้แล้วครับ
ไอ้เหี้ยเวโก้วาย
โอ้จริงไรเลย
ไม่เข้าไม่เข้าไป
ก็ตอนนั้นก็คือเอาจริงๆนะ
ไม่
ไม่ไม่เนี่ย
แต่นะ ยังไง ไก่น้ำที่ลงไปที่ตาย
โอเค โอเคตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะ ครู่เด้อ โอ้ย ตอนนี้เราก็จะ เฮ้ย ขอโทษทีโอเคมึงตอนนี้มึงเห็นของกูไหม
เฮ้ยเตะที่ลูกโป่งทำอะไรได้เทเลอร์เทเลอร์
มึงก็แชร์ไปให้เรา
skill ทำอะไรได้
เฮ้ยมึง
แค่นี้
ยี่คิดใจแป๊ปโฮเหรอ
มีแค่นี้จริง
ไม่ใช่ไหมกูไม่รู้ไหม
เชฟ
อ๋อตอนนี้รู้สึกว่า
เอาละ
เดี๋ยวตอนนี้ผ่านไปสาม
นี่แม่เลิกละ
ได้ยินไหม กด กดโอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก
เราคอม็เมนต์คือเนี่ย
คอมเมนต์
ขอเปิดแอปก่อน
อันนี้มันก็จะขึ้นแบบ รัวๆเลยนะคะ คอมเมนต์ก็จะขึ้นสไลด์สไลด์สไลด์แบบนี้ประมาณนี้
เห็นไหมกดใจไปให้ เลิศมาก
เฮ้ย
มีใจเด้งมาไหม ไม่มีหรอก
ไม่มีแต่ว่าคอมเมนต์ก็เลื่อนอยู่นะจ๊ะ
นี่
คอมเมนต์
ขึ้นตรงนี้อยู่นะเนี่ย
อ๋อฉันอาจจะต้องเข้าไปดูที่อันนี้
โอ้ยเหี้ยเล่นเกมเหมือนกันเลยป่ะ เกมเดียวกันเลย
เพราะว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ โอ บี เอส ฉันไม่ได้อยู่ที่ YouTube อะ
ฝึกสมองแล้วเพื่อน
ไปดู YouTube ก่อนนะคะ
ว้าวมากเลย
ว้าวใช่ไหม
จะที่คอมเมนต์เนี่ยสองอันเนี่ยแหละแล้วเนี่ยเนาะ มันก็ขึ้นของเธอแต่มันไม่ขึ้นตรงนั้น เข้าใจปะ
อ่าโอเคประมาณนี้นะ
มึงถ้ามึงอยากให้มันขึ้น